รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยครับ สถาบันการศึกษาแห่งนี้ได้จัดการศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรและก็ประชาชนทั่วไปให้มีความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนา ตามพระราชปณิธานของรัชเกล้ารัชกาลที่ห้าครับ ในการนี้ในวันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปฟังการบรรยายพิเศษของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัชรบัณฑิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งท่านได้พูดถึงหลักการทางพระพุทธศาสนาในเรื่องของพุทธปรัชญาแห่งศาสตร์ พุทธปรัชญาแห่งศาสตร์นี้เป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ว่าในพื้นฐานของชีวิตทั่วไปนั้นเป็นอย่างไรบ้าง รายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับ
เนี่ยจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเรามันไม่ได้บางที อ่ามันขึ้นอยู่กับกาลเทศะบางกรณีบางเหตุการณ์ สิ่งอื่นเนี่ย มีความสำคัญมากกว่าเรา บางกรณีบางเหตุการณ์เราสำคัญกว่าสิ่งอื่น เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยของกันและกันอย่างนี้ อันที่สี่ที่บอกว่าคนทำกับคนเสวยเนี่ยท่านมุ่งถึงเรื่องของกรรมเป็นหลักคือเดิม ลัทธิดั้งเดิมเนี่ยเขาเขาก็จะเห็นว่า โดยเฉพาะพวกที่เห็นว่าเที่ยงเนี่ย คนทำคนเสวย คือเราเป็นคนทำกรรม เรานี่แหละเป็นคนเสวยกรรมไม่ว่าจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติเนี่ยมันเที่ยงอยู่อย่างนี้นี่ เพราะว่าบางศาสนาก็ถือว่าคนเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเกิดตายเนี่ย เหมือนกับถอดเสื้อเก่าไปสวมเสื้อใหม่ก็คือยังยังเป็นตัวเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เวลาไปเกิดก็วิญญาณก็ลอยเป็นก้อนไปเกิดโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย อ่าอ่าพวกนี้ก็เห็นอย่างนี้อีกพวกหนึ่งก็คนทำกับคนเสวยต่างคนกันอันนี้ก็สุดโต่งไปอีกด้านหนึ่งซึ่งพระพุทธศาสนาถือว่า อาจจะบอกว่าต่างคนกันคนเดียวกันก็ไม่ใช่ต่างคนกันก็ไม่ใช่ก็เราก็นึกย้อนไป ถึงตัวเราเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว แล้วในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนเดิมไหมมันไม่เหมือนเดิมทางกายภาพมันไม่เหมือนเดิม แต่ว่ายังเป็นคนเดิมไหมก็ยังเป็นคนเดิมอยู่ เพียงแต่ว่าทุกสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ไปดูวิวัฒนาการของผีเสื้อเนี่ยก็จะเห็นชัด ทางพุทธศาสนาก็แสดงเป็นกลางกลางก็คือมีความสืบเนื่องกัน เป็นเหตุ เป็นปัจจัย ของกันและกัน เพราะฉะนั้น ในทางพระพุทธศาสนาจึงถือว่าทัศนท่าทีต่างๆเหล่านี้มีลักษณะเป็น มิจฉาทิฏฐิคือมันแตกมันมันผิดแผกจากพระพุทธศาสนา อันหนึ่งโลกทัศน์อันหนึ่งที่ พระพุทธเจ้าทรงถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันมากเกินไปก็คือ คำถาม ที่เรียกว่าอัพยากตะปัญหาคือปัญหาที่ไม่สมควรตอบ เรามักจะแปลว่า ปัญหาที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงตอบไม่ใช่ไม่ทรงตอบทรงตอบอยู่เป็นประจำเพียงแต่ว่าอย่าไปตอบพร่ำเพรื่อในที่ที่มันไม่ใช่ กลุ่มของนักวิชาการ ในหมู่ของญาติโยมศรัทธาสาธุชนเรื่องโลกเรื่องชีวิตเนี่ย นะฮะ อันนี้ก็คือ แนวคิดดั้งเดิมที่เป็นพื้นฐานให้ พระพุทธเจ้า ทรงแสดงหลักพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นการอธิบายความ ใหม่ อธิบายความเพิ่มเติม นะ อธิบายความเสริมเข้าไปหรือ แย้งนะฮะ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของพุทธปรัชญา เถรวาท ทีนี้ก็มาเข้าประเด็น นะ เรื่องชนชั้นดั้งเดิมนี่ก็คงคงจะคงจะผ่านไปนะ ข้ามไป มามาดูถึงปัญหา พื้นฐาน ที่พระพุทธเจ้าทรง ตั้งเป็นประเด็นเพื่อ นำคำตอบคำอธิบายหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาตอบคำถามพื้นฐานต่างๆเหล่านี้เพื่อ ไปแย้ง ไปเพิ่มเติมไปให้ความหมายใหม่ กับแนวคิดทัศนะท่าทีพื้นฐานอย่างที่ให้ introduction มา สองสาม สไลด์ ก่อนหน้านี้เอาอันที่หนึ่งก่อน ถามว่าโลกคืออะไรเนี่ยพระพุทธศาสนาเถรวาทโลกและชีวิตคืออะไรเนี่ย พระพุทธศาสนาเถรวาท แสดงข้อธรรมะที่เป็นการตอบคำถามนี้ โลกและชีวิตก็คือขันธ์ห้า เพียงแต่ว่าเราดูให้ชัดตามสไลด์นิดหนึ่งว่ามีเป็น แบ่งเป็นสองส่วน รูปขันธ์อันบนเนี่ยรูปขันธ์ รูปขันธ์เนี่ย เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของ ทั้งสิ่งที่ มีชีวิต และไม่มีชีวิต นะ สิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยเป็นมีมีมีองค์ประกอบหลักพื้นฐานก็คือรูปขันธ์เช่นเดียวกันเป็นอนุปาทินกสังขารเช่นดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นรูป นะ ส่วนล่างเนี่ย ถ้าเป็นสิ่งที่มีชีวิตมีมีครบทั้งห้าเลยขันธ์ห้าเนี่ย ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตมีเฉพาะรูปขันธ์ ถ้าเป็นสิ่งที่มีชีวิตมีทั้งห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีครบทั้งห้าเลย แล้วก็มีข้อพิเศษออกไปอีกว่าสิ่งที่มีชีวิตถ้าเป็นประเภทพิเศษเป็นมนุษย์เนี่ย มีเป้าหมายของชีวิตอยู่ในนั้นด้วยคือมีนิพพาน นะ สัตว์โลกทั้งหลายทั่วๆไปนอกเหนือจากมนุษย์ ก็มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่มี มโนธรรมคอนเชียน ที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายอย่างที่ว่านั้นเขาดำเนินชีวิตโดยสัญชาตญาณ เป็นหลักอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละท่าน เพราะฉะนั้นคำคำถามที่ว่าโลกและชีวิตคืออะไร โลกและชีวิตคือขันธ์ห้า นะ เพียงแต่แบ่งให้ แยกย่อยลงไปอีกนิดหนึ่งก็คือถ้าเป็นสิ่งที่มีชีวิตมีเฉพาะรูปขันธ์ สิ่งที่มีชีวิตมีขันธ์ครบทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณมีครบห้าเลย แล้วก็พิเศษขึ้นไปอีกถ้าเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่มีเป็นมนุษย์เนี่ย มีครบทั้งห้าแล้วก็ฟังก์ชันทั้งห้า นะฮะ ถ้าไม่มี ถ้าไม่ใช่มนุษย์เนี่ยมีครบห้าเหมือนกันแต่บางอันเนี่ยอาจจะฟังก์ชันไม่ ไม่ สมบูรณ์อันนี้ก็ขึ้นกับบุญกับกรรมของของแต่ละท่านที่ สะสมอบรมมานะก็ไปดู ให้ละเอียดลงไปอีกก็ได้วันส่วนที่เป็นขันธ์ห้าถ้าเป็นชีวิต มีความ พิเศษ ขึ้นไปอีกนะก็อย่างที่เห็น นะ ขันธ์ห้าเนี่ย ส่วนบนนะถ้าเป็นสิ่งที่มีชีวิตเนี่ย ท่านนิยมคลี่ออกเป็นธาตุหก เห็นไหมฮะ ขันธ์ห้าเนี่ย เป็นเรียกเรียกว่าธาตุหกปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุอากาศธาตุวิญญาณธาตุอันนี้เป็นชีวิต โดยเฉพาะเป็น ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันสมบูรณ์อย่างนี้ นะ คลี่ออกไปเป็นธาตุหกถ้าไม่มีชีวิตจะเห็นอันล่างนะ มีธาตุสี่ปฐวีอาโปเตโชวายโย มีเฉพาะธาตุสี่ ไม่มีธาตุหกต่างกันอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นที่บอกว่าพระพรหมเป็นคนสร้างนะ โลกเป็นเกิดจากเป็นอิสระนิมานว่าเกิดจากพระพรหมเป็นคนสร้าง สร้างแล้วเที่ยงนะหรือขาดศูนย์เนี่ย มันมันไม่ใช่ นะ ชีวิตขึ้นจากองค์ประกอบพื้นฐานก็คือขันธ์ห้าอย่างนี้ถ้า คลี่ออกไปเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยก็คือธาตุหกโลกและชีวิตเนี่ย ถ้าไม่มีชีวิตไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่ตัวตนเราเขาก็คือธาตุสี่ จะก็จะมีองค์ประกอบพื้นฐานอย่างนี้แล้วก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วย เหตุปัจจัย กฎธรรมชาติของแต่ละอย่างซึ่งไม่เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเป็นชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย ก็อย่างที่ทราบก็คือเกิดขึ้น โดยเหตุด้วยปัจจัยโดยองค์ประกอบ สำคัญสามส่วนก็คือหนึ่งมารดามีฤดูสองบิดามารดาอยู่ร่วมกันสามคันธัพพะปรากฏอันนี้มันก็ชัดอยู่แล้ว นะ ซึ่งสามองค์ประกอบนี้ พร้อมกันโดยการจัดสรรของกรรมเมื่อไหร่ ชีวิตมันก็เกิดขึ้น แล้วก็จะเกิดชีวิตหนึ่ง ได้ก็ต่อเมื่อมีชีวิตหนึ่งดับก็คือ ตรงกับคำที่นิยมพูดกันว่าเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นตายเท่าไหร่เกิดเท่านั้นน่ะคือมันไม่ได้มาจากไหนอ่ะ มันไม่เหมือนกับดอกเห็ดหน่อไม้ที่อยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมามันไม่ใช่ เกิดเป็นหนึ่งเกิดมีหนึ่งตายมีหนึ่งเกิดอ่ะมันก็มันก็ สมดุลกันอย่างนี้ นะโดยโดยโดยธรรมชาติโดยการจัดสรรปรุงแต่งของกรรม อันนี้ก็คือชีวิตโลกก็เหมือนกันส่วนที่ไม่มีชีวิตเนี่ยก็มีวิวัฒนาการนะ เราก็จะเห็นชัดเรื่องพวก แร่ธาตุอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยบางทีทองคำเพชรเพชรอะไรมันไม่ได้มาจากไหนมันก็จะมามาจากธาตุดินนี่แหละ นะเมื่อก่อนก็เป็นก้อนดินวิวัฒนาการต่อมาเรื่อยไม่รู้กี่กี่พันปีท้ายที่สุดมันก็มีวัฒนาการไปได้จากเพชรจากทองไม่รู้มันจะไปอะไรเป็นอะไรต่ออีกมันก็มีวิวัฒนาการของมัน อันนี้ก็คือส่วนที่ไม่มีชีวิตซึ่งองค์ประกอบพื้นฐานก็คือธาตุทั้งสี่เนี่ย ยังคงอยู่ อันนี้ก็เป็นการตอบชัดเจนว่ามันไม่ได้เกิดจากการสร้างสรรค์ของกรรม ไม่ได้เกิดจากการสร้างสรรค์ของพระพรหม ไม่ได้เป็นไปโดยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยอันนี้ก็ชัดนะก็คือยกขันธ์ห้า มาตอบ ปัญหาว่าโลกและชีวิตคืออะไร เกิดจากการสร้างสรรค์ของใครหรือไม่อย่างไรอันนี้ประเด็นที่หนึ่งปัญหาพื้นฐานอันที่หนึ่งคลี่ออกให้เห็นชัดเจนนิดหนึ่งเรื่องขันธ์ห้าเนี่ย นะเราจะได้ มีภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคฤหัสถ์ญาติโยมที่ไม่มี พื้นฐานเรื่องนี้เป็นการเฉพาะเนี่ย คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณซึ่งเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของชีวิต ของ มนุษย์เรา แล้วก็บางส่วนไปเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนี่ยบางทีเราก็ คิดว่ารูป ก็คือส่วนที่เป็นตาหูจมูกลิ้นเป็นผมขนเล็บฟันหนังที่เราเห็นเห็นชัดๆอยู่นี่แหละบางทีมันบางทีมันไม่ใช่คำว่ารูปเนี่ยต้องดูภาษา อังกฤษนะถึงจะชัด ขึ้นก็คือ corporeality มันหมายถึงองคาพยพที่มารวมรวมกันเข้าทั้งส่วนที่มองเห็นทั้งส่วนที่มองไม่เห็น นะรูป รูปยี่สิบแปดเนี่ยมหาภูตรูปสี่อุปาทายรูป ยี่สิบสี่เนี่ยรวมเป็นยี่สิบแปดเนี่ย โดยเฉพาะอุปาทายรูปนะมันเป็นส่วนที่ที่มองมองมองไม่เห็นนะมันเป็นสภาวะมันเป็นภาวะเป็นคุณลักษณะ ต่างๆซึ่ง อยู่กับรูปส่วนที่เป็นมหาภูตรูปนี่แหละ แล้วก็มี ลักษณะพิเศษก็คือเราแยกออกไปเป็นมหาภูตรูปเราเวลาไปดู <coughs> คำว่าธาตุสี่เนี่ยมันจะเห็นชัด นะปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวายโยธาตุมันเป็น ธาตุที่มีลักษณะ พิเศษ อย่างปฐวีธาตุเนี่ย นอกเหนือจากส่วนที่เป็น ผมขนและฟันหนังแล้วยังมีส่วนที่มีลักษณะพิเศษก็คือสภาวะอ่อนแข็งการกินพื้นที่การขยายตัว อันนั้นมีลักษณะพิเศษอย่างนั้นอันนี้คือส่วนส่วนที่เป็นที่เป็นรูป เวทนาก็คือก็คือการการเสวยอารมณ์ สัญญาก็คือการเก็บ อารมณ์ต่างๆที่เสวยมาเหมือนกับ ตัว เก็บข้อมูลต่างๆของคอมพิวเตอร์สังขารก็คือองค์ประกอบคุณสมบัติของจิตวิญญาณก็คือตัวจิต อันนี้คลี่ออกมาให้เห็นชัดๆอย่างนี้ โดยรายละเอียด ก็จะเห็นว่าเป็นการลดทอนอำนาจการสร้างสรรค์ของพระพรหม ผู้สร้างโดยสิ้นเชิงโดยเฉพาะลัทธิอิสระนิมมานวาดเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงประสงค์ จะแสดงขันธ์ห้าเพื่อเป็นการลดทอนอำนาจเป็นการเฉพาะเลย นะเนื่องเนื่องจากว่าถ้าเราไปเชื่ออย่างนั้น การดำเนินชีวิตของเราเนี่ย ศักยภาพความสามารถของเรา จะถูกนำออกมาใช้ได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่า จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ก็นึกถึงอำนาจ ของพระผู้สร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกตัวเป็นหลักทั้งทั้งที่เรามีความรู้ความสามารถ เต็มเปี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้านำมาใช้ได้สัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย งานก็จะประสบความสำเร็จมีประสิทธิภาพแต่ว่าเนื่องจาก ไป มอบ ความไว้วางใจให้กับสิ่งภายนอกตัวสักครึ่งหนึ่งแล้วนี่ บางที ศักยภาพความสามารถของตัวเองไม่ได้ถูกนำมาใช้เลยอ่ะ มันเป็นการลดทอนลดศักดิ์ศรีคุณค่าความสามารถของความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแจกแจงให้เห็นโดยละเอียดเลยว่าเนี่ย มันเกิดจากองค์ประกอบพื้นฐานอย่างนี้เกิดมาอย่างนี้นะแล้วก็มีความรู้ความสามารถมีศักยภาพเต็มเปี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ วัตถุประสงค์จริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะอันนี้ก็คือขันธ์ห้าคลี่ออกมาให้เห็นโดยโดยละเอียด แยก ให้เห็นชัดๆที่เขาคลี่เป็นธาตุหก เนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยเป็นธาตุหกเนี่ยนะเขาไม่ใช่ ดูดูให้ให้ดูละเอียดนะ ว่า ปฐวีธาตุอาโปธาตุ ที่เป็นองค์ประกอบพื้นฐานในชีวิตของเราเนี่ยโดยละเอียดมันคืออะไรบ้างเนี่ยเราก็จะเห็น นะ อันเนี้ย เป็นการ สร้างโลกทัศน์ที่ถูกต้องชัดเจนจริงๆให้กับมนุษย์เรา คือ ปัญหาในการจัดการศึกษาก็ดีปัญหาในการพัฒนาชีวิต ของมนุษย์ในปัจจุบันนี้ก็ดีเนี่ยเรามีวิชาการมีวิทยาการมีเครื่องมือ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรต่อมีอะไรเพียบพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะความจริงมันน่าจะไม่มีข้อเสียมันน่าจะประสบความสำเร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่ามันติดอยู่แก๊กเดียวเท่านั้นเองว่า นักบริหารนักจัดการศึกษา ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่เนี่ย บางทียังติดแนวคิด แบบตะวันตกที่เรียกว่าวัตถุนิยมหรือจิตตนิยมอยู่ นะ materialism idealism materialism คือวัตถุนิยม idealism คือจิตตนิยมเนี่ยไม่ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ส่วนมากเป็นพวกวัตถุนิยม ก็มามองว่า ชีวิตของเราพัฒนามาจากวัตถุธาตุเป็นเบื้องต้นแล้วก็พัฒนาต่อมาจนถึงปัจจุบัน นะเริ่มจากฟิสิกส์ จากฟิสิกส์ก็มาเป็นเคมีจากเคมีก็มาเป็นชีวะอันเนี้ยเป็นคำที่ แสดงถึงพัฒนาการของสิ่งที่มีชีวิตคือเริ่มมาจากวัตถุธาตุซึ่งซึ่งความจริงไม่ใช่ นะมันไม่ได้เริ่มมาจากวัตถุธาตุมันเริ่มมาจากองค์ประกอบที่พระพุทธศาสนาเรียกว่าขันธ์ห้านี่แหละ เพียงแต่ว่าส่วนที่เป็นวัตถุธาตุเนี่ยมันชัดคือปฐวีธาตุอาโปธาตุเนี่ย มันชัดนะฮะธาตุดินเนี่ย เป็นสิ่งที่ มีความหยาบผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยมันเห็นชัดแต่ว่าในความ เป็นผมขนเล็บฟันหนังที่มันหยาบมันมีสภาวะอันละเอียด อยู่ในนั้นคือมองไม่เห็นก็มีเป็นคุณสมบัติอันน้ำเนี่ยเราก็เห็นชัดนะหยาบนะ ดีอาเสมหะหนองเลือดเนี่ยมีแล้วก็ส่วนที่เป็นของละเอียดก็อยู่ในนั้นอยู่ นะอันนี้เป็นเป็นปฐวีธาตุอาโปธาตุเพราะฉะนั้นเราก็จะไปติดอยู่ในสิ่งที่มันมองเห็นนี่แหละว่ามันมาจากวัตถุธาตุแต่มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นมันไม่ใช่เป็นหนึ่งเดียวที่ทำให้เกิด ชีวิตเป็นองค์ประกอบของของชีวิตเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพัฒนาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเราก็สร้างความเจริญเติบโตให้กับทางด้านร่างกายจะให้คนมีสติปัญญาดีก็ไป พัฒนาสมองว่าว่าว่าง่ายๆอย่างนั้นความจริงสมองเนี่ยมันเป็นปฐวีธาตุ มันเป็นตัวมันเป็นวัตถุนะสมองนั้นมันไม่ใช่สิ่งสุดท้ายในชีวิตมนุษย์สิ่งสุดท้ายในชีวิตของมนุษย์มันยังมีส่วนที่เป็นจิตเป็นวิญญาณอยู่ในนั้นอยู่นะฮะ โดยเฉพาะ สไลด์ต่อมาเนี่ยอันเนี้ยที่พูดถึงเตโชธาตุ กับ วายโยธาตุเนี่ยเป็นเป็นพลัง นะใน ร่างกายในชีวิตของเรา เตโชธาตุเนี่ย ว่ากันว่า ใน สาระของมันจริงๆเนี่ยก็คือคุณสมบัติของจิตซึ่ง นอกเหนือจากการทำหน้าที่เรื่องการย่อยอาหารเรื่องการให้อวัยวะเจริญเติบโตเรื่องให้ความอบอุ่นความร้อนความเย็นแก่ร่างกายแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเป็นพลังที่ทำให้ จิต มันทำหน้าที่ การสร้างสรรค์การคิดโน่นการคิดนี่นะฮะ เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้จิตของเรา มีพลัง เสริมกับวาตัววายโยธาตุก็คือความเคลื่อนไหวต่างๆโดยสภาวะที่สัมผัสได้แต่มองเห็นไม่ได้เนี่ย ฐานะบทบาทของวายโยธาตุก็คือเรื่องของการขับเคลื่อน ภายในร่างกายลมขึ้นข้างบนลมลงเบื้องล่าง ลม ในท้องลมในไส้นะแต่ที่สำคัญก็คือเป็นพลังขับเคลื่อนในนั้น แก่นสาระจริงๆของวายโยธาตุก็คือตัววิญญาณเป็น motion อย่างที่เราเห็นเป็นภาษาอังกฤษว่า motion เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน ร่างกายอันนี้ก็ก็จะก็จะเห็นชัดๆก็ตอบคำถามก็ว่าโลกและชีวิตคืออะไร เราก็ตอบสั้นๆว่าโลกและชีวิตคือขันธ์ห้า คลี่ออกไป เฉพาะในส่วนสิ่งที่มีชีวิตเรียกว่าธาตุหกก็ได้ คลี่ออกไปสู่ส่วนเฉพาะส่วนที่ไม่มีชีวิตก็คือธาตุสี่นะเราก็จะเห็นชัดๆอย่างนี้อันนี้เป็นการตอบคำถามที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ย โลกและชีวิตเป็นไปอย่างไร พระพุทธเจ้าทรงมุ่ง คำตอบข้อนี้เพื่อ เป็นการอธิบายเพิ่มเติมจาก เรื่อง อ ของ พรหมลิขิตกับกรรมลิขิตควบคู่กันไป นะแต่พรหมลิขิตเนี่ยก็ถือว่าโลกและชีวิตเนี่ย มีความยั่งยืน เป็นไปตามองค์การของพระเจ้าผู้สร้าง นะ การเวียนว่ายตายเกิดยังมีเป็นปกติ ธรรมดาเพียงแต่ว่า การตายแล้วไปเกิดเหมือนกับถอดเสื้อเก่า ไปสวม เสื้อใหม่ มีความเที่ยง อย่างนั้นตัวตนดั้งเดิมเนี่ยยังคงสภาพอยู่อย่างนั้นเพราะว่าพระผู้สร้างคือพรหมันหรือปรมาตมันหรือจะเรียกว่าทฤษฎีแบบเป็นฟอร์มเป็นอะไรก็แล้วแต่ตามปรัชญาตะวันตกเนี่ย เที่ยงอยู่อย่างนั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะถ้าเป็นตะวันตกบางสำนักเนี่ยก็จะบอกว่า ในกในขอที่อยู่บนโลกนี้นะสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่อยู่บนโลกนี้ มีแบบที่เรียกว่าฟอร์มคือคือแม่พิมพ์อ่ะ อยู่แล้วอีกโลกหนึ่ง มันเกิดจากการปั๊ม จากแม่พิมพ์ที่อยู่อีกโลกหนึ่งนั่นแล้วก็ส่งมาบนโลกมนุษย์นี้ ซึ่งแบบปั๊มนั้นน่ะก็จะคงอยู่อย่างนั้น นะเราตายจากโลกนี้ เราก็จะกลับไปสู่แบบต้นเดิมที่อยู่อีกโลกหนึ่งอย่างที่ว่านั้น แต่เป็นลัทธิพราหมณ์ฮินดูพราหมันหรือปรมาตมัน ซึ่งเป็นผู้สร้างเนี่ยก็จะเที่ยงอยู่อย่างนั้นเราก็เวียนว่ายตายเกิดเอาถ้าประสงค์เหนื่อยไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดแล้วอยากจะกลับไปอยู่กับพรหมผู้สร้าง เราก็ปฏิบัติโยคะ นะรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระผู้สร้างก็หยุดเวียนว่ายตายเกิดก็แค่นั้นก็เที่ยงอยู่อย่างนั้นนะฮะก็เที่ยงอยู่อย่างนั้น นะพระพุทธเจ้าก็เลย หยิบเอาประเด็นนี้ขึ้นมาตั้งเป็นคำถามว่าโลกและชีวิต เป็นอย่างไรพระพุทธศาสนาแสดงไตรลักษณ์ เพื่อแย้งอำนาจของพระพรหม เพื่อแย้งอำนาจ กรรมดลบันดาล โดยเฉพาะอำนาจของพระพรหมเนี่ยพรหมลิขิตเป็นการเฉพาะ แล้วก็แย้งทัศนท่าที ที่บอกว่าบางพวกเห็นว่าเที่ยง บางพวกเห็นว่าขาดศูนย์ บางพวกเห็นว่ามีอยู่จริงบางพวกเห็นว่าไม่มีอยู่จริง บางพวกเห็นว่าคนทำกับคนเสวยเป็นคนเดียวกันบางพวกเห็นว่าคนทำกับคนเสวยต่างคนกันเนี่ยแสดงไตรลักษณ์เนี่ยมันชัดจริงๆนะ พระพุทธศาสนาแสดงไตรลักษณ์เนี่ยมันชัดจริงๆอนิจจะไม่คงที่นะ ทุกขะไม่คงตัว อนัตตาไม่เป็นตัวอันนี้เป็นคำที่หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่าน ใช้ใน หนังสือพุทธธรรมชอบมากนะไม่คงที่ ไม่คงตัว นะไม่เป็นตัวทุกข์ใน ในไตรลักษณ์เนี่ยไม่ได้หมายถึงความไม่สบายกายไม่สบายใจไม่ไม่ใช่ หมายถึงความไม่ทนทาน อยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ นะ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเรานิสิตคฤหัสถ์ญาติโยมก็คงได้ ฟังพระเทศอยู่เป็นประจำแหละแต่ว่าบางทีมันมองไม่ค่อยชัดนะบางที ไหนบอกว่าไม่เที่ยงมันก็ยังเห็นเที่ยงอยู่นะ ความจริงนะที่ที่เราเห็นว่าเป็นเที่ยงๆอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมีความสืบเนื่องมีสันตติเป็นตัวบังอยู่นะ สันตติความสืบเนื่องเนี่ยมันบังอยู่ ที่บอกว่าไม่อนัตตาไม่เป็นตัวเอ๊ะมันก็เห็นเป็นตัวตัวอยู่จับเมื่อไหร่ก็ถูกตัวเมื่อนั้นเนี่ยมันเป็นก้อนๆอย่างนี้นะมันก้อนมันก้อนเนี่ยมันเกิดจากปฐวีธาตุ อ่า ธาตุดินน่ะ นะแต่ว่ามันชีวิตเราไม่ได้เกิดขึ้นจากธาตุดินอย่างเดียวนี่มันมีหลายธาตุเนี่ย เพราะฉะนั้น มันก็ไม่คงที่ไม่ไม่คงตัว
ในการศึกษาพระพุทธศาสนาดังที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวัชรบัณฑิตท่านได้กล่าวไว้แล้วนะครับว่าหลักการทางพระพุทธศาสนานั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้โดยทั่วไปก็คือพุทธปรัชญาแห่งศาสตร์ในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นการสรุปท้าย ความเชื่อจะเกิดขึ้นมาอย่างไรก็ตามแต่ว่าในหลักพระพุทธศาสนานั้นมีหลักการอยู่แล้วครับนี่คือหลักการที่เราได้เรียนรู้จากการศึกษาทางพระพุทธศาสนาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้จัดขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ทางมหาวิทยาลัยก็กำลังเปิดรับสมัครอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศรุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด อยู่นะครับซึ่งพระคุณเจ้าท่านใดที่ประสงค์จะทำหน้าที่ในการเป็นพระธรรมทูตเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับเข้าไป ตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับเพื่อทุกท่านจะได้ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนและเป็นพุทธสาวกต่อไปครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเชื้อชาได้ยน ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและ